ขึ้นที่แท้ทรู อยู่ที่ข้างล่างเป็นทางเข้าวิหารอะไรก็ไม่รู้
สวัสดีค่ะ
ดูซะหน่อย
สวัสดีครับ
Morning.
เนี่ยมันมีทางเข้าข้างในนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันไปโผล่ที่ไหน
สาธุ
สมัยก่อนเขาสร้างได้ชีวิตนะโคตรเก่ง
สาธุ สวัสดีครับ
โอเคมันเป็นเหมือนแบบทางขึ้นหอคอยอะไรเงี้ยแต่ว่ามืดมาก
สาธุ
ทุกคนต้องแบบระวัง อ๋อทะลุขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง
สาธุเร็ว
แต่เหนื่อยล้าจริงๆนี่ก็คือสูงสุดแล้วนี่แค่วันเนี้ย ใช่ไหมที่เราขึ้นเมื่อกี้
สาธุ
Morning.
สาธุ
Hello, hello.
หลงครับ
Bye bye.
หลงครับหลงครับ
ยังนะครับ ยังไม่ได้จุดสูงสุด
อะไร
ตอนขึ้นมา
Bye bye.
ไม่ใช่ยังมีต่อ
สาธุ
เหนื่อยเหนื่อยเราไม่ได้เตรียมใจ
Bye bye.
บ๊ายบาย
นี่นั่งท่า นั่งท่ารูปปั้นรูปปั้นกรีก
Morning.
สาธุ
บอกคนอินเดียว่าไม่ต้องขอถ่ายรูปหรอกเหนื่อยไม่พร้อมจะทำอะไรกิจกรรมอะไรทั้งนั้นอีกนิดเดียวทุกคนเหลือมาถึงว่าแรงอะไรนิดเดียวนะ
อะไร อะไร
นี่ทางขึ้นที่แท้ทรู อยู่ที่ข้างล่างเป็นทางเข้าวิหารอะไรก็ไม่